โอ้โฮ แล้วดัน สภาพ ตาย ๆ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  อุ๊ย อือ อือ พี่ชิว ทำอะไรผิด หลังจะขาดนะพี่ กระเป๋าหลังนะ <clears throat> เฮ้ย ทำไม อะไร อุ๊ย แล้วพี่ดักต่อหน้าหนูเลยเหรอ พี่กะจะไม่ให้หนูวิ่งเลยเหรอ? <chuckles> หนูว่าแล้ว พี่จะมาตรงนี้ <chuckles> อืม ไม่เคยที่จะ โอ๊ย ดักหนูอีก อุ๊ย พี่ชิวอย่าทำกับหนูแบบนี้ พี่อย่าทำกับหนูแบบนี้ พี่ พี่ อย่า <chuckles> พี่ อย่าทำ หนูต้องรอเพื่อนเปิดก่อน โอ้โฮ ความหวังสุดท้ายหนู
ดึงขึ้นไปเหรอ <chuckles>
โอ้ โอ้ ๆ
มัดไม่เดินมาเหรอ เอ้ย <chuckles>
พี่ไม่มาหาหนูเหรอ?
ทำไมอ่ะเดี๋ยวหนูก็ไปอ่ะไม่เอาไม่เอา <chuckles> เดี๋ยวพี่ปล่อยนะไม่ไว้ใจเหรอ อันนี้ปล่อยจริงปล่อยจริง อันนี้ปล่อยจริง หนูมามานี่มามานี่มา <chuckles> โอ้ยจริงหนูไว้ใจไหม ยังแค่เดินมาแค่นี้ เนี่ยหนูต้องมาช่วยคนนี้เข้าใจไหม นี่ยังไม่ตายใช่ไหมโอ้ตาย
โอ๊ย
อย่างเงี้ย
โอ๊ย <laughs> อืม เออ เออ เออ
ก็ปล่อยจริงอะปล่อยจริงใครบอกไม่ปล่อย <laughs> เราชอบลีลานะเนี่ย <laughs>
ทำไมมันหมุนไม่ได้ จำได้ว่าเมื่อก่อนมันหมุนได้
จริงเหรอเหมือนไม่ได้เหรอแย่จัง
ใช่ มันหมุนไม่ได้เนี่ย หมุนได้แค่เนี้ย <chuckles>
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ <laughs> อ่ะกลับไปย่อเหมือนเดิมไหมเฮ้ยไม่ใช่
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
<laughs> ไม่เอาๆ
เฮ้ย
ๆ เฮ้ย คือหนู หนูมันบอต โอ้โฮ ด่านนี้ด้วย หลักสูตร หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทำงาน อ๋อ ไล่เพื่อนอยู่ โอเค
หลักสูตรหนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอ้โฮ โอ้โฮ ฮุกไกลจัด อืม <chuckles> เราเช็กมูลตรงนี้ก่อนเลย <chuckles> อุ๊ย เราเช็ก เราเช็กก่อน โอ๊ย
เอ้ย
โอ๊ย เสียว อี
เอ้ย
อี โอ๊ย อี พี่ชิว
เอ้ย
มันเสียว มันเสียวพี่ โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
อ่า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  เฮ้ยเดี๋ยว ทั้งวันยังได้ตอนเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อืม
โอ๊ย
อืม
โอ๊ย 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 พี่ อย่า โอ๊ย หนูอยากออกไปจากตรงนี้ โอ๊ย พี่ชิว พี่ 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 พี่ชิว อือ
อะไรนะอ่า โอเค
พี่ชิวคะ พี่ชิว
โอเคโอเค
อือ
จ้าพี่ปล่อยก็ได้
อืม อืม เจ็บแผลเลย
สงสารนะ
เออ ฟื้นฟูตัวเองก่อน หนูจะล้มลงแล้ว อ้าว โอเค อุ๊ย อุ๊ย ไปที่ไหนก็เจออะ
เฮ้ย
อะไรอะ หนูคือใครอะ <chuckles> เป็นตายเท่ากัน <chuckles>
เมื่อกี้พี่ปล่อยหนูไปนะ <chuckles>
<chuckles>
หนูอยากโดนไหม
เออ
<chuckles>
เสียง เสียงพี่ มาถามอยากโดนไหม แต่พี่มาหาหนูอีกแล้ว อ๋อ อืม อุ๊ย เสียงปืนรบดังสนั่น เหล่าชายฉกรรจ์ปกปักปฐพี อือ อืม
หนูน้อยก็ได้แขวนทีละคนละ ยกเว้นหนูอะ
อุ๊ย นี่หนูจะแตก
เฮ้ยด็อกเตอร์อย่าจุกเยอะ จุกเยอะไม่ดีจุกไปจุกมาวันนี้ไม่ต้องทำอะไร
<chuckles>
จุกไปจุกมาสนุกใหญ่เลย
<chuckles>
สนุกเกิน
<chuckles>
จุกเยอะนะ สุขภาพจะมีปัญหา
มีคนเป็นโรคจิตไปแล้ว อือ
เฮ้ย
อืม พ่อใครมา โอ้ ตึกเดียวกัน เขาเรียนมาที่เดียวกัน เออ ตาย อ๋อ เอส โอ เอส แปด เอ๊ย เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ๆ เลยนะครับ
โอ้บอทมันทิ้งเพื่อนอะดูดิความโหดร้ายของบอทอะ
โอ๊ย
ไม่บอทไม่ได้อะ
เออ เออ พี่ชิว เออ
<chuckles>
เออ พี่ อย่า
เอ้ย
อย่า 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 โอ๊ย พี่ พี่ชิวค่ะ
<chuckles> อ๋อโอเคโอเค
โอ้โฮ มันไม่ heal
ไม่หิวเลยเหรอ
หนูช่วยตัวเองก่อนดีกว่า หนูจะล้ม <chuckles> มันไม่ heal เลยพี่
โหร้ายจังอะบอทไม่หิว
เออ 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 อุ๊ย อุ๊ย อ อือ
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วนะจะหมดเวลาต้องรีบดิ้นเร็ว
เออ
<chuckles>
<chuckles>
ใครใครแกล้งเนี่ยใครแกล้งชี้ดิ
สีดำ <chuckles> โคตรด่านนี้อีกแล้วอะ พอเหอะ แล้วชุดหนูอะ
อยู่ไหนเอ่ย
หนูอยู่กับ Hook แถวประตู อุ๊ย เออ ดีนะไม่ใช่หนูอะ หนูปั่นไฟอยู่
<chuckles>
โอ๊ย ไอ้นี่ ไอ้บอตนี่ อุตส่าห์ยืนเงียบ ๆ <laughs> พี่ชิว พี่ชิว พี่ พี่
<chuckles> ไม่ไปโทษบอทนะเมื่อกี้เพราะบอทบอกว่าหนูกำลังเงียบอยู่แต่พี่พอดี
หนูยืนดูออราพี่อยู่อะ อา ใครมันปั่นเครื่องระเบิดเฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย แม่นมาก โดนอีกคนหนึ่ง เล็งคนหนึ่ง โดนอีกคนหนึ่ง
โอเคถือว่ากำลังกู้ความแม่นอยู่รอก่อนรอก่อน skill มันมาช้าหน่อยประมาณครึ่งครึ่งครึ่งกิโลได้อยู่
โอ้โฮ ปาด ปาด โอ้ โอ๊ย <laughs> หนูน่ะยืนส่องออร่าอยู่ อี
อ๋อ
เออ
เฮ้ย บอทคนนั้นทิ้งจริงเฉยเลย คนทิ้ง คนที่ทิ้งต้องเป็นยังไง เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ้นดิกำลังจะบอกว่าใจเย็นเดี๋ยวพี่ตามไป
บอตมันคลานไปประตูแล้วพี่
จริงเหรอเอา ไม่นะบอดประตูไหนอะไปไหนไปไหนอะอยู่ไหนนะบอดเนี่ย
อ๋ออยู่ข้าง
เอ้ย
ๆ ฮุกนั้นแหละพี่ กลาง กลาง map อะ ฮุกนู้นน่ะพี่กลาง map อะ ใช่พี่เดินตรง อ้าวไอ้นั่นหลุด
เอาปลอก
อา มันปล่อยตัวมาช่วยหนูแล้ว แต่ไม่น่าทันหรอก
เอ้ยไม่นะ ทำไมบอดเกมนี้มันไม่ยอมช่วยหนูอะ
อุ๊ย
โอเค
อิสรภาพ โอ้โฮ แล้วประตูนี้ไม่เปิดด้วย เออ ๆ เฮ้ย เออ อือ อืม <coughs> อืม อือ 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 อือ
เอ้ยเดี๋ยวคานเป็นประตูก่อน เอามาหนูหนูออกไปเลยหนูออกไปเลย
เออ
อ่ะหนูออกไปเลย อ่ะหนูออกไปเลย
อือ อือ อือ
บอกไปเลยนะแค่นี้แหละ
อืม <chuckles> ประตูเปิดนานจัด
เฮ้ยเวลา
อุ๊ย เจอแล้ว
เนี่ยจังอะโอ้โห
หลุมลองมา
มีคนออก
อุ๊ย อุ๊ย ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ย
เอ้ย
ทำไมพี่ทำกับเขาอย่างงี้ แต้มน้อยจัดเลย นี่หนูใช้ perk นี้
หนูอยากเป็น killer ไหมจ๊ะ
perk ที่สาม อิ ด้วยความยินดี อุ๊ย ไม่ใช่ ได้ค่ะพี่